สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี เจ็ดร้อยเก้าสิบ ผมเล่นการพนันในบริษัทผู้จัดการใหญ่ในบริษัทจับได้เขาไม่ได้ไล่ออกแค่เตือนแล้วทำงานต่อเวลาผมจะเกษียณอายุจะได้เงินไหมครับ คำตอบคือได้ครับถ้าหากว่าเขาจะไล่ออกเขาก็ต้องไล่ออกตอนนี้นะครับครั้งนี้ก็บอกคุณว่า เป็นการเตือนก็แสดงว่าเขาเลือกที่จะลงโทษด้วยการเตือนไม่ลงโทษด้วยการไล่ออกแล้วพอถึงเกษียณเนี่ย จะมาทวงเรื่องนี้แล้วเอาไปตัดคะแนนคุณทีหลังเนี่ยก็ไม่ได้เพราะถือว่าลงโทษด้วยการเตือนในครั้งนี้ไปแล้วก็ถือว่าจบแล้วในข้อหานี้ในครั้งนี้นะครับเว้นซะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยคุณเกิดไปทำผิดอีก แล้วก็เป็นความผิดร้ายแรงถึงขั้นถูกไล่ออกแล้วคุณอยู่ไม่ถึงเกษียณอันนั้นแหละคุณถึงจะไม่ได้นะครับตราบใดที่คุณยังไม่ถูกไล่ออก แล้วคุณสามารถอยู่ไปจนถึงวันที่คุณเกษียณได้คุณจะได้รับเงินชดเชยการเลิกจ้างครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับและขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใน อี พี ถัดไปสวัสดีครับ